โอเคครับมาวันนี้เราเอาพาออกมานอกบ้านกันนะ ปกติเนี่ยช่องเราจะถ่ายกันแต่ในห้องสตูผมนะครับเนาะวันนี้เนี่ยพอดีเรามาญี่ปุ่นนะแล้วปกติแล้วเนี่ยเวลาผมมาต่างประเทศนะครับหนึ่งใน เหมือนกับ hobby นะครับกิจกรรมขำๆเนี่ยก็คือดูนะครับว่าคนท้องถิ่นเนี่ยหรือว่าบริษัทแต่ละประเทศเนี่ยเขามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เช่นแบบว่าเอ้ยคนประเทศนี้ชอบใช้ของอะไรนะครับ หรือว่าชอบใช้แอปอะไรซื้อของอะไรต่างชาติมาชอบเข้าร้านไหนอะไรเงี้ยเหมือนกับการที่แบบเรามาดูสำรวจตลาดอย่างนี้ใช่ไหมครับเผื่อใครบางคนเนี่ยสนใจพวก หุ้นที่เป็นประเทศญี่ปุ่นนะครับอย่างช่วงนี้หุ้นประเทศญี่ปุ่นเขาก็มาแรงตั้งแต่วอร์เรนบัฟเฟตเนี่ยเขาก็มาลงทุนที่ประเทศญี่ปุ่นเยอะเนี่ยเผื่อบางคนอยากได้จะได้ insight ในประเทศนั้นไปเนี่ยก็ลองดูคลิปนี้เผื่อจะได้ประโยชน์นะครับเนาะวันนี้เนี่ยอาจจะหน้าโทรมๆนิดนึงนะครับ <laughs> โอเคเนาะก็เท่าที่ผมดูเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดชื่อบริษัทหรือว่าหุ้นที่น่าสนใจไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่านี้เนี่ยไม่ใช่การแนะนำการลงทุนนะครับคือพามาเที่ยวโอเคไหมพามาเที่ยวนะครับแล้วก็ คลิปนี้เนี่ยไม่มีสปอนเซอร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมพูดแบรนด์อะไรเนี่ยก็พูดได้หมดนะครับอยู่ที่ว่าผมจะนึกอะไรออกเท่านั้นเองแล้วก็อาจจะมีแบบกล้องแวบไปแวบมาบ้างเพราะว่าบางทีผมก็ไม่อยากให้ไปโดนหน้าคนอื่นนะครับประเทศนี้ค่อนข้างที่จะ sensitive นิดนึงนะครับเนาะไอตัวแรกก่อนเลยนะครับตัวแรกที่ผมว่าผม สนใจมากนะก็คือตัวของ Toyota นะครับคือ Toyota เนี่ยนะครับเป็นแค่แบรนด์รถปกตินี่แหละที่เก่งเรื่องการทำ mass production นะครับก็คือแบบเน้นผลิตออกมาขายเยอะๆนะครับราคารถก็จะไม่ได้แพงมากเน้นให้คนทั่วไปใช้ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่บ้านเราเนี่ย คนหลายๆคนเนี่ยก็จะมองว่าเฮ้ย Toyota เนี่ยน่าจะไม่รอดแล้วนะครับแต่ว่า ไม่รอดเพราะว่าเจอรถจีนเข้ามาตีใช่ไหมครับพวก BYD Xiaomi อะไรพวกนี้ครับพวก MG รถจีนนะครับนะแต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า เป็นแบรนด์แบบประจำชาติเขาด้วยนะครับเนาะผมเห็นรถส่วนใหญ่เนี่ย เป็นโตโยต้าหมดเลยนะครับเนี่ย อันนี้เป็นโซนถนนคนเดินนะครับเนาะส่วนใหญ่เนี่ยเป็นโตโยต้านะครับแบบว่า 80% อ่ะน่าจะโตโยต้าหมดเลยนะครับอาจจะมีซูซูกิบ้างนะครับแล้วก็เป็น Lexus แต่ว่า Lexus เนี่ยก็ยังเป็นของโตโยต้าอยู่ดีนะเนี่ยคันที่ผ่านไปก็ โตโยต้านะครับแล้วก็อาจจะมีบางที่ที่ เขาปล่อยเช่านะครับให้รถ ให้ต่างชาติใช้อย่างนี้นะครับบางคนมาเนี่ยอาจจะมากันเป็นครอบครัวไม่ได้ถนัดใช้รถไฟใต้ดินใช่ไหมครับหรือว่าแบบไปอยู่โอกินาวาอะไรเงี้ยอาจจะเน้นใช้รถขับเองเขาก็ซื้อรถโตโยต้าอันนี้โตโยต้าอีกแล้วนะ เขาก็ซื้อรถโตโยต้ามาให้เป็นรถเช่านะครับแล้วคนก็ค่อนข้าง happy นะครับอย่างโตโยต้าตัวใหม่แบบ Prius อะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างโอเคนะครับผมก็เลยมองว่า เฮ้ยถ้าเกิดว่าเป็นแบบพวกหุ้นรถยนต์อะโตโยต้าก็ยังดู strong มากๆนะครับโอ้โหคลิปนี้ผม โคตรเละเลยว่ะนะครับแต่ไม่เป็นไรพูดไปนะในเนื้อหานะครับโตโยต้าค่อนข้าง strong มากนะครับแล้วก็ เรื่องสงครามรถไฟฟ้าเนี่ยถ้าเป็นที่ไทยเนี่ยคุณก็จะเริ่มเห็นแล้วว่ามัน ช้ำมากนะครับคือแต่ละแบรนด์เนี่ย มัน มันเน้นแบบสงครามราคากันอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ธุรกิจที่อยู่ในสงครามราคาอย่างเงี้ยหรือว่าหันราคาแข่งกันอะไรเงี้ย BYD ลดแม่งทุกเดือนอ่ะ ยากนะครับที่แบบจะมีธุรกิจที่แข็งแรงได้นะครับ แล้วก็ ผมว่าสงครามตัวนี้มันค่อนข้างที่จะ เดือดในฝั่งของจีนนะ แต่ว่าในฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ยก็ ดูแล้วไม่ได้ขนาดนั้นนะฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างตรงกันข้ามด้วยซ้ำนะครับ ก็คือพวกแบรนด์รถอย่างนิสสัน อะไรพวกนี้มันก็เริ่มแบบ เหนื่อยนะครับ สุดท้ายเนี่ยมันก็อาจจะควบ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 ไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะเหลือแค่โตโยต้าแบรนด์เดียวก็ได้ หรือว่าแบบเหลือไม่กี่แบรนด์อะไรเงี้ย อย่าง Honda เนี่ยตอนแรกผมนึกว่ามันจะมีเยอะก็ ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ที่ญี่ปุ่นก็พอมีบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นโตโยต้านะอ่ะอันนี้หุ้นตัวแรกแล้วนะครับวันนี้คือแค่เล่าให้ฟังเฉยๆนะผมไม่ได้มาแยกข้อดีข้อเสียหรือว่าเชียร์หุ้นนะ ถ้าเกิดคุณฟังเนี่ยนะครับอ๋ออาจจะมีพวกแบบ Benz BM บ้างนะครับ แต่ว่า ค่อนข้างน้อยนะครับ ผมเห็น BM มากกว่า Benz นะครับ แต่ว่าถ้าเห็นเนี่ยจะเป็น Toyota กับ Lexus นะครับ แล้วก็พวก Toyota High End พวก Toyota Crown นะครับ ต่อมาเนี่ยอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ Visa นะครับ Visa เนี่ยอันนี้ผมดอกจันไว้ก่อนนะครับว่า Visa เนี่ยเป็นหนึ่งในหุ้นที่ผมถือในพอร์ตช่องนะครับ แต่ว่าคือจำนวนเงินอ่ะมันไม่ได้เยอะอะไรนะเผื่อบางคนจะหยิบประเด็นนี้มาโจมตีว่าเฮ้ยผมพูดถึงหุ้นในพอร์ตหรือเปล่านะครับ คือ Visa เนี่ยนะ ผมมองว่า ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายเมืองในประเทศญี่ปุ่นอ่ะมันเป็นประเทศมันเป็นเมืองที่ นักท่องเที่ยวอ่ะ เยอะมากนะครับ ซึ่ง ก็ยังมีหลาย ๆ คนเนี่ยใช้เงินสดอยู่ นะแต่ว่า หลาย ๆ คนเท่าที่ผมเห็นเนี่ยเขาก็ใช้การ์ดนะครับ อย่างผมมาเนี่ยก็ใช้Travel Card นะครับของ SCB นะครับอ่ะใครเป็นลูกค้า SCB ก็ whatever นะครับ แต่ว่าเนี่ยผมก็ใช้ Travel Card ของ SCB นะครับ แล้วก็ มันเป็นบัตรที่เชื่อมกับ Visa นะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าสมมติเวลาทุกครั้งที่ผมมากินข้าวเนี่ย เราแตะนะครับ แตะจ่ายจ่ายจ่ายเนี่ยเราก็พูดไปคาโดคาโดนะครับคาโดนะใช้ไปเนี่ย สมมุติว่าผมจ่าย1,000 เยนนะครับข้าวตอนนี้ญี่ปุ่นค่อนข้างแพงนะครับ สมมุติว่า1,000 เยน นะครับ ร้านอาหารเนี่ยจะได้ไปนะครับ ประมาณสัก 970 นะครับ 970 เยนเข้ากระเป๋าร้านไปนะอีก 20 เยนเนี่ยน่าจะเข้า SCB นะครับ แล้วก็เข้าวีซ่าไปเนี่ยประมาณสัก 5 เยน 10 เยน แล้วแต่ดีลแล้วแต่ความใหญ่ความ strong ของ chain ร้านอาหาร แล้วเขาจะต่อรองกับวีซ่าได้ยังไงนะครับ ซึ่ง คือผมไม่รู้นะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยคนแม่งแตะใช้วีซ่ากันเยอะแค่ไหนนะครับ แต่เอาเป็นว่าการ์ดที่เนี่ยหลักๆที่ผมเห็นก็จะเป็นวีซ่า Mastercard JCB แทบไม่เห็นคนใช้เลยนะครับ แต่ทุกครั้งที่แตะก็คือวีซ่าได้ไปเรื่อยนะ สมมติข้าวมื้อหนึ่งก็ 10 เยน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 อย่างเงี้ย แล้ววันหนึ่งอ่ะ คือทุกคนมันก็ต้องกินข้าวอยู่แล้วถูกป่ะครับก็แตะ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 ไปตรงนี้ผมมองว่าวีซ่าเงินล้นมากนะครับตอนนี้คือเงินแม่งเยอะชิบหายจริงๆนะครับก็ผมก็มองว่าธุรกิจเขาค่อนข้างแข็งแรงนะอันนี้ผมมาพูดแค่ในมุมจากที่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับประเทศอื่นเนี่ยอย่างอเมริกาเนี่ยอาจจะชอบใช้ Apple Pay นะช่วงนี้ที่ผมเห็นก็คือใช้แบบบัตรเชื่อมใน Apple เขาเรียกอะไรวะ Apple Watch นะครับก็ไปแตะแตะแตะจ่ายเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับวีซ่าหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นใช้เงินสดนะครับแล้วก็ วีซ่านะครับประมาณนี้ตอนนี้คือผมไม่รู้นะว่าผมเดินมาที่ไหนนะครับ <laughs> นะครับโอเคก็อันนี้หุ้นตัวที่2ก็คือวีซ่าใช่ไหมตัวที่3นะครับตัวที่3นะครับ ตั้งใจว่าจะพูด5หุ้นนะตัวที่3เนี่ยที่ผมเห็นว่า มาค่อนข้างแรงนะครับคือASICS นะครับ ASICS อันนี้ผมก็เพิ่งไปเจอเหมือนกันว่า ASICS หรือว่าตัวรองเท้าเนี่ยผมขึ้นรูปให้แล้วกันนะครับ มันเป็นหุ้นนะครับคือเราสามารถซื้อหุ้น ASICS ได้นะคือถ้าเกิดเราย้อนไปเมื่อสัก 6 ปีที่แล้ว 7 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามาต่างประเทศ แล้วอยากซื้อรองเท้านะครับหรือพวก street brand ก็ ต้องเป็น Nike นะครับ Nike Jordan นะครับประมาณนี้อาจจะมียุค Onitsuka ใช่ไหมคนไทยชอบ Onitsuka นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับเท่าที่ผมเห็นเนี่ยต่างชาติมานะครับคือ ASICS นะครับคนมาเนี่ยคือซื้อ ASICS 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 เยอะมากนะครับแล้วก็คน local เนี่ยก็ใช้บ้างนะ ASICS แต่ว่าเขาก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบเป็น ทุกคนใช้ ASICS เหมือนแบบเห่อกันมากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยคือหลายๆคนที่มาประเทศเนี้ยก็พยายามต่อคิวซื้อนะครับหรืออีกร้านนึงเนี่ยก็คือร้าน Onitsuka Tiger นะครับซึ่งบ้านเราเนี่ย มันใส่กันน้อยลงค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเมื่อสัก 6-7 ปีที่แล้วเนี่ยคือ mass มากนะแต่ว่าคุณเชื่อป่ะเดี๋ยวคือผมขึ้นรูปไม่ได้ว่ะเดี๋ยวผมลองขึ้นรูปให้ละกันนะครับถ้าเกิดขึ้นได้นะผมจะพยายามเบลอหน้าคนที่ต่อคิวนะครับคือคิวร้าน Onitsuka แม่งเยอะมากเว้ยคือเยอะจริงๆอ่ะเยอะแบบว่าผมไปตอนบ่ายโมงเพราะว่าอยากที่จะไปซื้อให้แม่ใช่ไหมผมก็ไม่คิดว่าร้านแบบเนี้ยมันต้องต่อคิวเว้ยปรากฏว่า โหผมว่าประมาณครึ่งชั่วโมงอะนะครับผมก็โอเคงั้นไปกินข้าวก่อนนะครับกลับมาประมาณสัก 4 โมงเย็นนะครับ ก็คิวเหมือนเดิมนะครับตอนดึกคิวยาวกว่าเดิมอีกนะครับผมก็เลยมองว่าเอ้ย ไอแบรนด์พวกเนี้ยมันก็เหมือนกับเป็นคนเหมาะกับคนที่แบบชอบเล่น cycle นะครับอย่างก่อนหน้านี้เราทำคลิปหุ้น Nike ไปนะครับก็บอกว่าเอ้ย Nike เนี่ยมันเป็นหุ้นที่แบบ จริงๆมันก็ค่อนข้างยากนะครับมันไม่ใช่หุ้นแนวถือยาวมันต้องเล่นเป็นรอบนะว่าแบบเอ้ยรอบนี้กระแส Nike มาแล้ว หุ้น Nike มันก็จะดีนะครับเพราะว่ายอดขายมันดีเคลียร์สต็อกได้ไว Inventory ไม่บวมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็น New Balance ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นตอนนี้ผมมองว่า ASICS มาแรงมากนะครับ แต่ว่าหุ้นพวกนี้ก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่า คือถึงผมจะบอกว่ามันเป็น cycle ก็จริง แต่มันอาจจะไม่กลับมาก็ได้ get ภาพป่ะครับสมมุติว่ารอบนี้ ASICS มา แต่ว่าคุณถือหุ้นไปสมมติติดดอยออกไม่ทันนะครับ แล้วก็ ไม่กลับมาอีกแล้ว คือ ASICS คือคนไม่ใส่อีกแล้วอะไรเงี้ย ก็คือจบนะครับ โอเคประมาณนี้นะ อันนี้หุ้นตัวที่ 3 ASICS นะครับ หุ้นตัวที่ 4 เนี่ยคือ Microsoft นะครับ คืออันนี้เป็นนิสัยที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วกันสำหรับแบบผมว่าโดยคนปกติทั่วไปเนี่ยเป็นนิสัยที่ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยชอบสังเกตชาวบ้านนะครับ ว่าเอ้ยเขาเล่นโทรศัพท์ เขาใช้แอปอะไรนะครับ หรือว่าเขาเปิดคอมเนี่ยเขา ลงโปรแกรมอะไรไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าใช้งานอะไรกับพวก device ของเขานะครับ เพราะว่าผมก็อยากรู้ไงว่าแบบเอ้ยในตอนนี้เนี่ยคนประเทศนี้ชอบใช้แบบ ซอฟต์แวร์หรือว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทอะไร ซึ่งจริงๆจริงๆมันก็แบบแอบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ผมก็พยายามอยู่ห่างๆแล้วกันนะถ้าเลือก ถ้าให้พูดตรงๆก็คือมันอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมดูเนี่ยคืออันนี้ผมทึ่งนิดนึงตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ย จะใช้แบบของต่างจากเรานะครับแบบว่าไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่ค่อยรู้ nature คนญี่ปุ่นนะครับ แต่ปรากฏว่าตั้งแต่ผมมาเนี่ย ผมเจอคนญี่ปุ่นนะครับ เล่น TikTok เยอะมากนะครับเนาะแบบว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เล่นแอปอาจจะไม่ได้ต่างกับเรามากหรือเปล่าวะนะครับเนาะ แล้วก็เดินไปที่ร้านปาจิงโกะนะครับเนาะร้านปาจิงโกะเนี่ยก็คือเหมือนกับร้านพวกสล็อตนะครับ ตอนนี้คือผมไม่รู้นะผมเดินไปไหนนะผมเดินพูดไปเรื่อยๆนะครับร้านปาจิงโกะร้านสล็อตอะไรพวกเนี้ยนะ เขาก็นั่งดู YouTube กัน เยอะนะครับนะอ่ะ YouTube ก็อีกหุ้นหนึ่งแล้วเป็นหุ้น Google นะครับอ่ะผมมองว่า Google สำหรับที่ญี่ปุ่นก็ถือว่าโอเคนะครับหุ้นตัวที่ใหญ่ไม่รู้พูดไปเรื่อยๆครับแล้วก็ Microsoft นะครับคือผมเห็นคอมพิวเตอร์ทุกคนนะครับคือพนักงานญี่ปุ่นเนี่ยมันจะแบบ ทำงานกันเยอะนะครับแล้วก็จะพกโน้ตบุ๊กกินข้าวทุกที่นะครับเปิดมาเนี่ยผมก็เห็นใช้ Word ใช้ Excel นะครับผมว่าอ๋อโอเคแสดงว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ใช้ ผลิตภัณฑ์ของ Microsoft เหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็ผมเห็นคนญี่ปุ่นเนี่ยใช้ AI นะครับก็ถาม ChatGPT ซึ่ง ChatGPT เนี่ยมันก็ relate กับหุ้น Microsoft อยู่แล้วนะครับตัว OpenAI ใช่ไหมผมก็เลยมองว่าเฮ้ยแสดงว่า Microsoft สำหรับที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างผ่านนะครับอันนี้พูด topic เดียวโดน Microsoft กับ Google เลยนะครับ Alphabet อ่ะ ต่อมาตัวอะไรอีกนะครับเอาไปอิ่มๆนะตอนนี้ผมมาอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะอ่ะอันนี้คั่นระหว่างทางแล้วกันก็ ผมเนี่ยมาญี่ปุ่นรอบนี้นะครับ วันที่1ถึง7มิถุนายนนะครับปกติเนี่ยผมจะชอบมาช่วง กลางปีมากนะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนไทยจะชอบมา2ช่วงนะครับคือช่วง เมษาพฤษภานะครับเพราะว่าเป็นปิดเทอมแล้วก็ เหมือนกับวันหยุดเยอะนะครับที่ไทย แล้วก็อีกช่วงหนึ่งเนี่ยก็คือช่วงธันวานะครับ เพราะว่าคริสต์มาสวันหยุดเยอะแล้วก็อากาศหนาวมีหิมะนะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบมาเดือน 6 เดือน 7 นะครับ เพราะว่า 1 ตั๋วแม่งโคตรถูกนะครับ ผมบอกเลยตั๋วถูกมาก ใครที่แบบอยากถือหุ้นญี่ปุ่น หรือว่าอยากมาเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็หาโอกาสมา site visit ที่ประเทศนั้นนะครับ คือผมทำอย่างนี้ทุกประเทศนะครับที่ผมถือหุ้นเนี่ย ใครที่อยากมาญี่ปุ่น ผมแนะนำลองมาเดือน 6 เดือน 7 นะครับ คนไทยน้อยนะครับ ตั๋วถูกที่พักถูกนะครับ นักท่องเที่ยวน้อยนะครับ ผมว่า happy อย่างเดียวคือสวดมนต์อย่าเจอพายุรัวๆนะครับ เพราะว่าครั้งนี้แล้วที่ผมมาเนี่ย ฝนตกบ่อยมากนะครับ ครั้งนี้โดนแค่วันเดียวเองก็ถือว่า โชคค่อนข้างดีเฮ้ยกูอยู่ไหนวะเนี่ยตอนนี้เหมือนขึ้นเขาแล้วผมไม่รู้ทางแล้วโอเค ต่อนะครับ หุ้นตัวที่เท่าไหร่ละนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวที่5นะครับ ตัวที่5นะครับ โอ้ยผมเผลอไปกดซูมป่าวะ อ่ะ นะครับ หุ้นตัวที่5นะครับ ตัวที่6ไม่รู้จำไม่ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยคือ Nintendo นะครับ กับ โปเกมอนอันนี้ผมไม่ชัวร์นะเดี๋ยวผมกลับบ้านไปผมเช็คอีกทีว่า Nintendo กับโปเกมอนเนี่ย มันเป็นหุ้นตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับเนาะแต่ว่า คือตอนที่ผมมาเนี่ยเป็นช่วงที่ Nintendo Switch 2 นะครับ เปิดขาย นะครับ แล้วคนซื้อกันเยอะมากนะครับก็แปลว่าเอ้ยเขาอยู่มานานแล้ว Product เขาก็ยังขายได้ดีอยู่ ซึ่ง จุดแข็งของ Nintendo เนี่ยมี 2 อย่างนะครับ1เนี่ยคือ เขา เน้นขาย device ที่ไม่ได้แพงมากนะครับ ก็คือพวก Switch นะครับ พวกอะไรพวกเนี้ยพวกแบบเครื่องเล่นเกม ราคาไม่ได้แพงมากนะ แบบ ไม่รู้อะที่ไทยเดี๋ยวนี้ก็หลักพันบาทมั้งนะครับ ไม่ได้แพงมาก แต่ว่า เขาว่ามาเน้นขายเกมนะครับ ตัวเกมเนี่ยแผ่นหนึ่งนะครับ ก็ประมาณสัก หลักพันนะครับ2,000 3,000 4,000 ประมาณนี้ซึ่งถ้าเกิดคุณซื้อเครื่องมาเนี่ย คุณจะไม่ได้ซื้อแค่เกมเดียวอยู่แล้วนะครับเนาะซื้อสมมติเมื่อก่อนคุณซื้อ Nintendo Switch 1 นะครับ ซื้อไปนะครับโปเกมอนนู่นนี่นู่นนั่นนะครับ โดนไป 4-5 เกมนะครับ แปลว่าใน 1 คนที่ซื้อเครื่องเนี่ย จะเสียเงินให้กับ Nintendo เนี่ย โอ้โห อีกหลายปีนะครับ แล้วก็หลายบาทขายเรื่อยๆนะครับเนาะ อย่างที่2เนี่ยนะครับ คือเรื่องของ license นะครับ หรือที่เรียกว่า IP ตัวละครที่ Nintendo ผลิตออกมาเนี่ย นะครับ อาจจะเป็นพวกแบบ Mario อะไรพวกนี้นะโปเกมอนผมว่าใช่นะ ด้วยนะครับ พวกนี้นอกจากคุณจะขายเกมได้แล้วนะครับเพราะขาย story ขายความอิน ซึ่งไอ้พวกนี้มันเอามาขายเป็นสินค้าแยกได้หมดเลยนะครับเขาเรียกว่า character goods นะครับ หรือว่าพวกสินค้าตัวละครอะไรพวกนี้ถ้าเกิดคุณไปตามร้านค้าในญี่ปุ่นนะครับ คุณจะเห็นหมดเลยว่าต่างชาติเนี่ยต่อคิวซื้อพวกนี้ เยอะมากนะครับ อย่างโปเกมอนช็อปเนี่ย คือ โปเกมอนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบอยู่มานานมากแล้วนะ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะยัง mass อยู่นะคือมันยากมากที่แบบการ์ตูนอยู่มา 20-30 ปีแล้วมันยังแบบ ขายได้ดีนะครับ ผมก็แวะไปที่ โปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับโอ้ยเหนื่อยโปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับ ที่เกียวโตนะครับ โอ้โหรอคิวนานมากนะครับ ประมาณแบบ ประมาณแบบ โห ครึ่งชั่วโมงอ่ะ20-30 นาทีนะครับคือมัน mass มากจริงๆอ่ะผมก็คิดว่าเอ้ยหรือว่ามันเป็นแค่แบบฝรั่งหรือเปล่าที่ชอบเพราะว่าฝรั่งอ่ะชอบโปเกมอนนะครับแต่ปรากฏว่า ผมอ่ะก็ไปดูพวก เด็กที่เล่นโทรศัพท์นะครับเอาอีกแล้วยุ่งเรื่องชาวบ้านแล้วนะครับปรากฏว่าเด็กที่เล่นโทรศัพท์อ่ะ เขาก็เล่นโปเกมอนนะครับผมก็เลยมองว่าเฮ้ยแบรนด์เนี้ยมันสามารถขาย ของได้ค่อนข้างดีนะครับขายทั้งตัว front end ก็คือตัวของอุปกรณ์เล่นเกมนะครับขายดีนะครับ2ขายเกมก็ดีนะครับ3เนี่ยขาย license ขาย IP ต่อเนี่ย ก็ดีนะครับผมก็มองว่าเอ้ยตัวของ Nintendo หรือว่าโปเกมอนเนี่ย ค่อนข้างแข็งแรงนะครับในเชิงของหุ้นนะแต่ว่า จะอยู่ได้อีกนานไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้เพราะว่า พวกการขายการ์ตูนขาย license อะไรพวกนี้ มันมีอายุที่ค่อนข้างสั้นนะครับเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยอย่าง Marvel อย่างเงี้ยคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย Iron Man Hulk Thor นะครับพวกเนี้ยขายดีนะครับสมมุติว่ามันมีหุ้นแล้วกันนะผมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะสมมุติมันมีเนี่ย มันก็คงจะเป็นหุ้นที่ดีถูกไหมเพราะว่าเปิด เขาเรียกว่าอะไรอะเปิดหนังเรื่องใหม่มากี่รอบคนก็แย่งกันดูนะครับแต่ว่าผ่านไปแค่ไม่กี่ปี กระแสก็หมดถูกไหม ซึ่งไอ้พวกเรื่องที่ขาย license อย่างเงี้ยพวกแบบโปเกมอน Nintendo อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นสไตล์นี้เหมือนกันนะอยู่ที่ว่าเขาจะ ขายคน gen ใหม่ๆขึ้นมาได้หรือเปล่าซึ่งโปเกมอนเนี่ยก่อนนั้นเนี่ยก็แอบมีปัญหาเหมือนกันนะว่า ไอ้ตัวละครเก่าๆเนี่ยเด็กไม่ค่อยอินนะครับเขาก็ต้องออก rebrand อารมณ์เหมือนแบบ rebrand ให้ตัวเองแบบดูเข้ากับเด็ก gen ใหม่ๆได้ง่ายขึ้นนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ย เขาก็ตายนะครับแต่ว่าโอเคตอนเนี้ยผมก็เห็นเด็กที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ค่อนข้างชอบตัวละครใหม่ๆที่ดีไซน์ออกมานะครับก็รู้สึกว่าโอเคถือว่ารอดไปอีกหนึ่ง gen ละกันนะครับ โอ้ประมาณนี้นะโอเคส่วนสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นพวกหุ้นที่เป็น โซเชียลมีเดียนะครับเช่น Meta นะครับนะ Meta เนี่ยผมไม่ค่อยเห็น คนญี่ปุ่น เล่นFacebook กับ IG เท่าไหร่นะครับคือเขาอาจจะเล่นนะแค่ผมไม่เห็นนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้มาอยู่นานนะครับก็พูดเท่าที่เห็นนะครับเนาะแต่ว่าเท่าที่ผมเห็นเนี่ยคือไม่ค่อยเห็นเขาเล่น Facebook IG เท่าไหร่ผมเห็นส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเล่น TikTok นะครับคือ TikTok เนี่ยแม่ง มาแรงจริงไม่แปลกใจที่ ภาครัฐอเมริกาเขาจะกลัวนะครับเนาะก็โอเคสมเหตุสมผลแหละที่แบบอยากที่จะแบนนะครับหรือไม่ก็แบบ take มาเป็นของ US นะแต่ว่า ที่ญี่ปุ่นผมไม่ค่อยเห็น Meta เขาอินเท่าไหร่อ๋ออีกตัวนึงจำไม่ได้นะว่าหุ้นตัวที่7หรือตัวที่8นะครับไปนับกันเอาเองนะครับหรือบอกมาก็ได้ว่าคลิปนี้ผมพูดชื่อหุ้นอะไรไปบ้างนะครับคอมเมนต์บอกกันให้หน่อยนะครับเผื่อผมลืมจะได้มา ใส่ข้อมูลเพิ่มเติมให้นะครับเนาะอีกตัวหนึ่งที่ผมเห็นแล้วว้าวมากนะครับคือ Uber นะครับ Uber เนี่ยนะคือเนี้ยผมไปดูช่องหนึ่งมาก็พูดเกี่ยวกับ หุ้น Uber นะครับซึ่งเขาก็บอกว่าเขาทำตลาดที่ญี่ปุ่นเนี่ยแต่ผมก็ไม่คิดว่ามันจะ mass ขนาดนั้นนะครับ พอมารอบเนี่ยนะ ผมรู้สึกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยใช้บริการตัว Uber Eats นะครับ Uber Eats นะคือ ฟีเจอร์ที่เอาไว้ สั่งอาหารนะบ้านเราก็เหมือนแบบ Grab Food อะไรอย่างเงี้ยเยอะมากนะครับร้าน local เนี่ยก็มีบริการ Uber Eats นะครับผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยถือว่า Uber เขามาเปิดตลาดแล้วก็เจาะตลาด ที่ญี่ปุ่นได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่า อะไรวะอ๋อแต่ว่าตัวแท็กซี่เนี่ยไอ้พวกเรียก Uber รถแท็กซี่อะไรเงี้ย คือผมว่าตัวเนี้ยอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะเพราะว่าค่าแท็กซี่ที่ญี่ปุ่นเนี่ย มันค่อนข้างแพงมากนะครับ แล้วก็ อะไรอะ ผมเห็นที่วิ่งในถนนเยอะๆเนี่ยจะเป็นยี่ห้อที่ชื่อว่า Travel Go อะไรสักอย่างนะคือผมก็ไม่ได้ลองใช้นะเพราะว่าไม่มีตังค์นะครับแพงเกินนะครับเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับหุ้น Uber แล้วก็ มีอะไรอีกว่าอ๋ออีกตัวหนึ่งนะครับคือ เรื่องการจ่ายตังค์เมื่อกี้เรื่องการจ่ายตังค์อ่ะผมพูดถึง วีซ่าใช่ไหมครับวีซ่าเนี่ยจะมาคู่กับตอนแตะบัตรนะครับใช้ธนาคารนู้นจ่ายปุ๊บร้านอาหารเอาไปส่วนหนึ่งเจ้าของบัตรเอาไปส่วนหนึ่งวีซ่าเจ้าของ network ก็เอาไปส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่ผมเห็นนะครับก็คือ การสแกนจ่ายนะครับคือบ้านเราเนี่ยอาจจะคุ้นชินพวก พร้อมเพย์นะครับหรือไม่ก็ อะไรอะจ่ายแบบธนาคารนะครับนะแต่ว่าของเราเนี่ยของที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ผมเห็นคนใช้ เขาเรียกอะไรวะ PayPay หรือ Payday เนี่ยบ้างอยู่นะครับมันเหมือนกับพร้อมเพย์บ้านเราเนี่ยแหละแค่ เป็นแอปแยกของเขาเหมือนกับ True Money บ้านเรานะครับเนาะซึ่งประเด็นเนี่ยไอตัวเนี้ย ถ้าที่ผมเข้าใจไม่ผิดนะครับคือ มัน co กับ อาลีบาบาเว้ยครับอาลีบาบานะครับไอหุ้นจีนนะครับนะอาลีบาบาเพราะว่าอาลีบาบาเขาก็เก่งเรื่องของ การ จะทำ payment อยู่นะครับเนาะแล้วเขาก็มาจับมือกับทางญี่ปุ่นด้วยเนี่ย ก็เหมือนกับเขาได้ตลาดตรงประเทศนี้เพิ่มไปอีกนะครับเนาะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยผมเห็นร้านค้าเนี่ยก็จะเอาโลโก้ไอตัว PayPay เนี่ยขึ้นมาหน้าร้านก่อนนะครับก็แปลว่าที่ประเทศเนี่ยน่าจะมีคนที่ใช้ตัวไอ PayPay หรือ Payday เนี่ยมากพอสมควรเดี๋ยวผมเอาโลโก้ขึ้นให้ตรงนี้นะครับนะ โอเค ประมาณนี้นะก็คิดว่าคลิปนี้เนี่ย น่าจะ พูด หุ้นเยอะพอสมควรนะอันนี้ผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับว่ากี่หุ้นนะครับอ้าวอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับก็คือ เซเว่นแต่ว่าเซเว่นเนี่ยมันไม่ใช่เซเว่นเดียวกับที่ไทยนะครับมันเป็นแบบ Seven and I Holding Company อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าข้างในเนี่ยก็คือร้านขายของชำเหมือนกันกับเซเว่นบ้านเรานะครับเนาะ ก็ มันก็ค่อนข้างต่างจากประเทศไทยอยู่นะครับคือประเทศไทยเนี่ย ไอเซเว่นเนี่ยค่อนข้างกินตลาดเยอะมากๆนะครับอาจจะมีแบ่งกับพวก CJ ที่ต่างจังหวัดบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นเซเว่นถ้าเกิดพูดถึงร้านสะดวกซื้อใช่ไหม แต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับคู่แข่งมันค่อนข้างเยอะนะครับมีเซเว่นด้วยนะครับมีลอสันด้วยแล้วก็มี Family Mart ด้วยซึ่งผมมองว่า เรื่องความเจ๋งอะพอๆกันนะครับสินค้าคือเข้าได้ทั้ง3ที่เลยแล้วก็ สาขาเนี่ยผมก็เห็นเยอะมากพอๆกันนะครับประมาณนี้แล้วกันนะก็วันนี้เนี่ยคิดว่าอาจจะเปลี่ยนแนวคอนเทนต์บ้างนะครับนานๆทีเนี่ยผมก็จะมาอัดนอกบ้านบ้างนะเพราะว่ามันใช้พลังในการถ่ายเยอะกว่านะครับแล้วก็อันเนี้ยคือด้นสดนะครับคือเจออะไรก็พูดนะครับก็อาจจะต้องเตรียมตัวนานนิดนึงแล้วก็คลิปแบบนี้อาจจะไม่ได้มีมาบ่อยๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบแนวนี้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้นะหรือว่าเสียงดีไม่ดียังไงเนี่ยคอมเมนต์บอกกันได้หมดเลยนะครับแล้วก็หวังว่าจะได้เจอคลิปแบบนี้กันอีกนะครับถ้าเกิดว่าผมมีโอกาสได้ไปต่างประเทศรอบหน้าแล้วก็มีโอกาสได้มาเดินถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะหาเวลามาอัดคลิปแบบนี้ให้อีกเพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเรามาลงทุนประเทศไหนอะอย่างอันนี้ส่วนตัวแล้วนะถ้าลงทุนประเทศไหนเนี่ยผมคิดว่าควรที่จะ ไป site visit นะครับหรือว่าไปดูประเทศนั้นด้วยนะครับอย่างอเมริกาจีนอะไรเงี้ยคืออเมริกาเนี่ยแพงเข้าใจนะครับแต่ว่าจีนเนี่ยถูกมากนะครับเดี๋ยวนี้ไปหน่อยนะครับไปแล้วก็ไปดูว่าเอ้ยคนที่นั่นเขาเป็นยังไงกันนะครับอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเอาจริงๆก็ ถ้าเกิดอ่านจากหนังสือเนี่ยคุณจะเจอว่า ตัวญี่ปุ่นเนี่ยเขา มีความกังวลเรื่องของผู้สูงอายุใช่ไหมครับแต่จริงผมมาเนี่ยก็ ดูเขาปรับตัวกันได้อยู่นะครับร้านค้าหลายๆร้านเนี่ยเขาก็จ้างผู้สูงอายุแล้วก็ไม่ได้ดูจะเป็นปัญหาสักเท่าไหร่นะคือมันอาจจะมีปัญหาหลังบ้านก็ได้นะครับนะแต่ว่าเท่าที่ผมใช้บริการเนี่ยร้านอาหารส่วนใหญ่ก็เป็นคนญี่ปุ่นนะครับร้านขายเสื้อผ้า ก็คนญี่ปุ่นที่เป็นคนแก่ๆนะครับเนาะแบบแก่แบบ60-70แบบคุณยายแล้วนะครับเนาะแต่ก็ยังทำงานได้นะครับ ก็ยังดูโอเคอยู่นะแต่ว่าเรื่องหนึ่งที่ผมมองว่าแอบเป็นปัญหาอยู่ก็คือเรื่องของเงินเฟ้อนะครับคือ สมัยก่อนเนี่ยกินข้าวมื้อหนึ่งเนี่ย600-700 เยนเนี่ยผมว่าก็เยอะแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยคือต้องมีแบงค์พันอ่ะต้องมี1,000 เยนออกไปแน่นอนนะมาเที่ยวครั้งหนึ่งเนี่ยก็อาจจะใช้เงินเยอะนิดนึงสมัยก่อนเนี่ย ผมแลกแค่ 20,000 เยนเนี่ยก็อยู่แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ 40,000 เยนนี่มันเริ่มเอาไม่อยู่นะ <laughs> ก็คิดว่าภาพก็ประมาณนี้ละกันนะครับไว้เดี๋ยวมีอะไรเนี่ยเดี๋ยวไปเพิ่มในคอมเมนต์ให้นะเดี๋ยวผมหาทางกลับบ้านก่อนนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ โอเคครับเทคเมื่อกี้ลืมพูดหุ้นตัวหนึ่งนะครับขออัดแยกให้นะ หุ้นตัวหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงมากที่ญี่ปุ่นนะครับคือหุ้น Apple นะครับเนาะหุ้น Apple คือ ตั้งแต่ผมมาเนี่ยผมพยายามสังเกตนะว่า คนที่เนี่ยเขาใช้โทรศัพท์อะไรกันนะครับ ผมว่าประมาณสัก 99% อะ 95% ประมาณเนี้ย ใช้ iPhone หมดเลยนะครับเนาะอย่างบ้านเราเนี่ยช่วงนี้อาจจะยังมีแบบแหกไปใช้พวก Samsung บ้างนะครับเนาะหรือว่าแบบเป็นพวกโทรศัพท์ที่อาจจะเฉพาะทางในเล่นเกมอะไรพวกเนี้ยพวก Poco อะไรพวกเนี้ยอันนี้ผมไม่รู้จักแบรนด์นะครับแต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ย เอาจริง <laughs> คือใช้ iPhone แทบทุกคนนะครับคือขนาดแบบคนที่มีอายุเยอะแล้วเนี่ยก็ใช้ iPhone นะครับเด็ก iPhone นะครับวัยรุ่น iPhone นะครับเนาะ ผมก็ดูว่าเฮ้ยหรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นแบบ ค่านิยมอะไรปะวะหรือว่าแบบโฆษณาอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ ผมก็ เดินดูโฆษณาในเมืองนะ มันก็มีโฆษณาแบบแบรนด์โทรศัพท์อื่นนะครับพวกแบบ Google Pixel อะไรพวกนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังเป็น iPhone อยู่ดีเนี่ยผมก็เลยมองว่าเอ้ยจริงแล้วเนี่ย iPhone เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะขี้กักนะครับ แต่ว่า ในหลายๆประเทศเนี่ยก็ยังขายดีอยู่ดีนะครับเนาะถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ผมกลับบ้านไปนะครับก็แบบไปคุยพวก กล่องเก่าๆนะครับว่าแบบกล่อง iPhone เก่าๆอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างวะก็คุยเล่นนะครับ หูกล่องสมัยก่อนอ่ะ มันให้แกดเจิตอ่ะเยอะมากนะครับแบบว่ามีสายชาร์จมีหูฟัง บางคนเพิ่งเกิดมาเนี่ยไม่ทันนะครับเมื่อก่อน iPhone อ่ะของแถมเยอะนะครับมีหูฟังแถมด้วยนะครับอะแดปเตอร์สายมีครบนะเดี๋ยวนี้เปิดมาแทบจะเรียกว่ากล่องเปล่าแล้วมีแต่ตัวเครื่องนะครับ ก็กักขนาดนี้ คนในประเทศนี้ก็ยังชอบนะครับผมเองก็ แม่งเหมือนแบบหลับหูหลับตาซื้อไปนะครับขี้เกียจไปใช้แบรนด์อื่นแค่นั้นเองนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ